สวัสดีครับ พบกับผมโอม พี เอ็ม ซี วันนี้เราก็มาอยู่กับ Deck Profile Clan Angel Feather ที่เติมชุด วี ซี พี ศูนย์เจ็ด มาเรียบร้อยแล้ว เป็น clan ที่ณตอนนี้มีแต่คนบูลลี่ตัว วี อาร์ เป็นอย่างมากบอกว่า เฮ้ย ทำมาทำไมวะ เฮ้ย ชุดนี้มันเก่งด้วยเหรอ เฮ้ย วี อาร์ มีด้วยเหรอ คืน Counter Blast ให้เขาทำไม เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันครับว่าความเก่งของตัว วี อาร์ ใบนี้เป็นยังไง ไปรับชมกันเลย เกรดสามใบแรกกับ เอ่อ วี อาร์ ใบหลักของเราจากชุด วี ซี พี ศูนย์เจ็ด ที่ถูกบูลลี่ณตอนนี้กับนี่เลย ผู้เยียวยาแห่งจักรวาล เอลโกดิเอล มีความสามารถเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard Counter Blast หนึ่ง เลือก rear guard ของใครก็ได้ ไม่เกินสองใบ นำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ damage zone ของเจ้าของ ถ้านำเข้าหนึ่งใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับหนึ่ง critical จนจบ turn คุณและคู่แข่งเลือกการ์ดจาก damage zone ของตัวเอง ตามจำนวนการ์ดถูกนำเข้า damage zone ด้วยความสามารถนี้ ฟื้นฟูการ์ดเหล่านั้น ก็ถือว่าเป็นการป่วนบอร์ดฝ่ายตรงข้ามได้ดี เพราะว่าคือเราได้เลือกการ์ดจากช่อง rear guard ของใครก็ได้ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นอ่า Fusing Striker หรือ Silver Fist ของ Nova Grapper สาย God Hand ที่มีความสามารถเพิ่ม power ของ Front Trigger ได้ใบละ ห้าพัน ก็สามารถนำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ Damage Zone เพื่อตัดลูกเล่นของบอร์ดเข้าไปได้ แล้วก็ Text Auto ช่อง vanguard อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อมันโจมตีจะ power บวกเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดใน Damage Zone ที่หงายอยู่ของคู่แข่ง ก็จะเป็นการโจมตีแรงบวกแบก cri ไปในตัวครับ ใบต่อไปเป็นใบทำเกมของเราเช่นกัน กับนี่เลย Crimson Impact Metatron มีความสามารถช่อง vanguard เมื่อ ride ทับการ์ดเกรดสาม ค่า cost คือ Counter Blast สอง call การ์ดจาก damage zone ของเราหนึ่งใบ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มบอร์ดแล้วก็ heal ฟรีได้หนึ่ง damage ครับผม แล้วก็ text ช่อง vanguard เป็น text continue อีกอันนึงก็คือนำการ์ดจาก damage zone ของเราหนึ่งใบไปไว้ใต้กอง จากนั้นทำการ damage check ใส่ตัวเองครับผม แล้วก็ความสามารถของ trigger ที่เรา damage check ครั้งนี้ก็จะส่งผลใน turn นี้ด้วย ใบต่อไปกับตัวท่าปิดของเราครับผม เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ Feather Palace มีความสามารถ auto ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อตัวมันโจมตี soul blast สองใบการ์ดเกรดสาม คว่ำการ์ดใน damage zone ของเราทั้งหมด จนจบ turn unit นี้จะ power เพิ่มขึ้น สองหมื่น และหนึ่ง critical และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือลงมาป้องกันได้ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ตีแรงในช่วง late game ใบสุดท้ายกับตัวทำเกมของเราอีกตัวหนึ่งก็คือ Solidify Celestial Serakiel มี text Continue ช่อง vanguard และ rear guard ใน turn คุณถ้าหากมีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของเรา unit ทั้งหมดแถวหน้าของเราจะ power เพิ่มขึ้น สามพัน ถ้าหากมีเจ้าเซราคิเอลสองใบเนี่ย แถวหน้าเราก็จะพลังเพิ่มขึ้น หกพัน กันเลยทีเดียว และ text ลูกเล่นที่สำคัญก็คือ text active จาก damage zone ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า การ์ดใบและมีการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ใน damage zone นำการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดของเราเข้าสู่ damage zone ในสภาพคว่ำจากนั้น Superior Ride การ์ดนี้ในสภาพ stand ก็ถือว่าเป็นตัวที่มาช่วยทำเกมและปั๊ม Imaginary Gift ของเราได้ครับผม อ่า อย่างเช่นคุณไปเจอพวกโกพลาดินสายเอเซลที่ว่าสามารถ jump ride เป็นเกรดสามตั้งแต่เราเป็นเกรดหนึ่ง ถ้าหากคุณโชคดีหน่อยคุณก็สามารถเอาเซราคิเอลเนี่ย อ่า jump ride จาก damage zone ลงมาได้ ต่อไปเป็นเกรดสองนะครับ กับนี่เลย Celestial แห่งแนวหลังอามาที มี text ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนามจากมือ soul blast หนึ่ง call การ์ดจาก damage zone ของคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard นำการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณนำเข้าสู่ damage zone ในสภาพคว่ำก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ช่วยปูบอร์ดของเราครับจาก damage zone ใบต่อไปจะเป็น White Shot Celestial Raguel มีความสามารถช่อง rear guard เมื่อลงสนามจากมือ ถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของคุณใน turn นี้ counter blast หนึ่ง call การ์ดหนึ่งใบจาก drop zone ของคุณลงช่อง rear guard ก็เป็นการ์ดที่ช่วยขุดของจาก damage zone ที่ ที่เราต้องการเนี่ย ขึ้นมาเล่นใหม่ได้ ใบต่อไปกับ Freezing Gunner ครับ มีความสามารถช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนามจากมือ soul blast หนึ่งเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนำการ์ดนั้นเข้าสู่ damage zone แล้วคู่แข่งเลือกการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบ heal การ์ดนั้นครับผม ก็ถือว่าเป็นการ์ดตัดบอร์ดฝ่ายตรงข้าม อีกใบหนึ่งครับผม และ text ช่อง rear guard อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับ power ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดใน damage zone ของคู่แข่งทุกๆหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่ จนจบการต่อสู้นั้น ก็ถือว่ามีทั้ง skill ทำลายบอร์ดฝ่ายตรงข้ามและตีแรงไปในตัวครับ เกรดสองใบสุดท้ายกับนี่เลย Thermometry Angel มี skill Continue ช่อง rear guard สอง skill อันแรกคือใน turn คุณ ถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของคุณใน turn นี้ unit นี้ power เพิ่มขึ้น ห้าพัน skill ที่สองใน turn คุณ ถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของคู่แข่งใน turn นี้ unit นี้ power เพิ่มขึ้น ห้าพัน ก็เบ็ดเสร็จถ้าเราใช้ skill ของตัวเอลโกดิเอลกับ Freezing Gunner เนี่ย unit นี้ก็จะได้ power เพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ถ้าหากคุณใช้ skill ของอาเจ้าอามาที สักครั้งหนึ่งใน turn นี้มันก็จะยืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จะกลายเป็น การ์ดช่วยบุกได้ดีอีกใบหนึ่ง ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งครับผมกับใบนี้เลย เป็น พี อาร์ การ์ดครับผมกับ Luck Kiss Angel skill Continue ช่อง rear guard ถ้าใน turn นี้ มีการนำการ์ดจาก damage zone ของคู่แข่ง ลงอ่าตกลง drop zone unit นี้จะได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ก็เอามาเล่นคู่กับตัวของเอลโกดีเอลกับ Spacing Gunner ก็จะเป็นตัวที่ boost แรง boost อยู่ที่ power หนึ่งหมื่นสามพัน กันเลยทีเดียว
Wow.
ใบต่อไปกับ Hateful Intendant มี skill auto เมื่อถูก ride ทับ ค่า cost คือนำ unit เนี้ยไปที่ damage zone ในสภาพคว่ำ จากนั้นก็ call การ์ดหนึ่งใบจาก damage zone ลงช่อง rear guard ก็ถือเป็นใบ เปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนค่า cost ดี แล้วก็ skill Continue ช่อง rear guard ถ้าใน turn นี้ มีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของคู่แข่ง unit นี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น ห้าพัน ก็จะเป็นตัว boost หมื่นสามพันอีกตัวหนึ่งครับ เอามาคู่กันกับอ่า Luck Kiss Angel เกรดหนึ่งใบสุดท้ายกับ Under Celestial Hit ซี ดี แอล มี skill ช่อง rear guard เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่ง นำการ์ดที่เป็น unit จากบนมือไปไว้ที่ damage zone จากนั้นก็เลือกการ์ดจาก damage zone ของคุณหนึ่งใบสลับขึ้นมือ ก็ถือว่าเป็นใบช่วยเปลี่ยนมือได้ดีครับผม อ่า อย่างเช่นเอาตัวของเซราคีเอลไปไว้ที่ damage zone แล้วก็นำการ์ดอะไรก็ได้จากบน damage zone ขึ้นมือเรา แล้วจากนั้นก็ใช้ความสามารถ active ของเซราคีเอลต่อได้ ถ้าหาก vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ต่อไปเป็นที่ Trigger Set นะครับ ก็จะใส่เป็น Critical แปด ใบ Draw Trigger สี่ ใบเป็น Draw พิทักษ์ Heal Trigger สี่ ใบ และตัวเริ่มครับผม กับ First Aid Celestial Penuel เมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่ง ต่อไปจะเป็นช่วง Combo Test นะครับ เข้าสู่ช่วง Combo Test นะครับผม อ่า เริ่มมาแล้วก็สลับกองการ์ดกันก่อนเลย อืม มือแบบนี้ถือก็ถือว่าพอเล่นได้ครับผม แต่ เปลี่ยนมือดีกว่า เปลี่ยนไปสามใบ โจขึ้นมา โอ้ อย่างนี้มือถือว่าพอเล่นได้ครับผม โอเคครับ เราก็จะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โดยคลิป อ่า โดยครั้งนี้ผมจะเริ่มเล่นเป็นคนแรก ก็เริ่มเข้า turn จั่ว อ่า จากนั้นก็ก็ ride ไปเลยครับ อ่า จั่วหนึ่งใบ จากนั้นเราก็ ผ่าน turn อะไรปกติ อ่า คู่แข่งโจมตีมาเราก็ไม่ต้องป้องกันนะครับ เพราะเราเน้นเล่นกับ damage zone
Okay.
นะครับ เริ่ม turn ของเราจั่ว อ่า ride เป็น Freezing Gunner ครับผม อ่า ใช้ skill ของตัวเกรดหนึ่งก่อนฮะ เอาตัวไปไว้ที่ Damage Zone จากนั้นก็ call อามาทีลงมา จากนั้น skill ของ Freezing Gunner ครับผม อ่า ถ้าคู่แข่งมี rear guard เราก็ เลือกใช้ตามสถานการณ์นะฮะว่า rear guard ใบนั้นเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน ถ้าเป็นตัวสำคัญทำเกมเขาเราก็ทำการ soul blast แล้วก็เอา rear guard ใบนั้นเตะเข้า damage zone ไปเลย อ่า ในกรณีนี้ผมสมมติว่าจะเจอกับ rear guard ใบนั้น อ่านำการ์ดเข้า damage zone ไปเลย จะโอเคครับผม จากนั้นเราก็ทำการ call ไปสักตัวหนึ่ง จากนั้นเราก็ทำการโจมตีปกติ อ่ะได้เช็ค ไม่มีอะไร อ่ะอามาทีโจมตีอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เข้าสู่ช่วงเกรดสามของเรา ก็ stand and draw ก็จะอ่า ในกรณีนี้เราก็จะเลือกเลยครับว่า อ่า เราจะมาพิจารณาก่อนว่าคู่แข่งจะมี rear guard ที่ใช้งาน อยู่ไหม ถ้าถ้ามีตัวไหนน่าใช้งานก็ จัดการ ride เป็นตัว วี อาร์ เราเลยครับ อ่า จากนั้นถ้าตัว Imaginary Gift เนี่ย เราสามารถเลือกได้ตามสถานการณ์นะ ถ้าเราเจอ clan ที่มันโจมตีแรงอย่าง clan Genesis เนี่ย เราก็จะเลือกเป็น Protect หนึ่ง แต่ถ้าเราเจอพวก clan ที่มี wave ค่อนข้างเยอะเนี่ย เราก็จะเลือกเป็น Protect สอง ดีกว่าฮะ อ่า ในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็น Protect สอง ตัว Protect สอง มีความสามารถก็คือ rear guard ที่อยู่บนช่องที่มี Imaginary Gift เนี่ยจะบวก power เพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ได้ shield เพิ่มขึ้น หมื่น ตลอดเวลาโอเคครับ จากนั้น skill ของ เอลโกดิเอล Counter Blast หนึ่ง อ่า เลือก rear guard ของใครก็ได้ครับ คนละไม่เกินสองใบ จะเลือกของเขาสอง ของเราสอง หรือของเราและของเขารวมกันเป็นสองใบก็ได้ ในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็นของเขาสองใบนำเข้าสู่ Damage Zone แล้วเขาก็ heal สอง damage ครับผม อ่า หลังจากนั้นตัวของเอลโกดิเอลเนี่ยจะบวกหนึ่ง critical ดูซิมีอะไรน่าเล่นอีก อ่า ไม่มีแล้ว call ลงมาครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะใช้ skill ของน้องเกรดหนึ่งครับผม มีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของคู่แข่ง ได้ power เพิ่มขึ้นตัวละห้าพัน จากนั้นก็ให้ vanguard โจมตี อ่า skill ของ vanguard บวกพลังห้าพันตามจำนวนการ์ดใน damage zone ของคู่แข่งที่หงายอยู่ อ่า มีสามใบอ่าบวกไปอีกหมื่นห้ากับสอง cri คู่แข่งป้องกันไหมอ่าไม่ป้องกันเราก็ไปเช็คอ่า draw trigger พลังให้ rear guard ตัวหนึ่ง second check อ่า cri cri ให้ van โยนให้ rear เหมือนเดิมฮะ โอเคครับ มาถึง นี้เราก็เอาตัวอามาทีโจมตีไปเลย อ่า ด้วยพลังของกิฟต์สองอามาทีบวกอีกห้าพัน ก็เบ็ดเสร็จจะตีอยู่ที่สามหมื่นเจ็ดพันครับผม อ่า นี้ก็จบ turn ของเรา ทีนี้คู่แข่งแห่ตีมาเราก็ทำการปล่อย damage เลยครับ อ่า สมมติเราเจอกับ Accel ตีมาสี่เลนเลย อ่า หนึ่ง คีอ่า เรากวนตีนเราเดี๋ยวได้ dam เล่นเพิ่มแล้วก็ พลังให้ข้าง สอง อ่า heal heal ไม่ได้ สาม อ่า heal อีกแล้ว อันนี้ heal ได้ อ่า เจอครั้งที่สี่ต่อ อ่า อ่า เป็น cri อีกใบ โอเคครับ หมด wave ตีคู่แข่งแล้วก็วนเข้า turn ตัวเองเหมือนเดิม Stand and draw อืม ดูการ์ดในมือเราตอนนี้ อ่า ค่อนข้างที่จะแย่และเล่นอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ call อามาทีซ้ำไปเลยฮะ skill ของอามาที soul blast อ่า soul blast เป็น Freezing Gunner call การ์ดจาก damage zone หนึ่งใบ แล้วก็เอาบน top deck ไปแปะคว่ำ โอ้ใบปิดเกมมาแล้ว แต่ยังใช้ skill ไม่ได้ จากนั้นเราก็จะทำการ call ตัว Freezing Gunner เพื่ออะไร จากนั้นเราก็จะทำการ call เป็นรักกูเอลครับผม อ่าใน turn นี้มีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone counter blast หนึ่งครับผม call การ์ดจาก drop zone หนึ่งใบ call เป็นน้องคนนี้ครับผม โอเคครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็จะเล่นตีเข้าไปเรื่อยๆครับผม อ่ะหนึ่งเช็คสองเช็คไม่มีอะไร อ่า ตี ตี อ่าวนกลับเข้ามา turn เราอีกทีนึง Stand and draw รอบนี้เราก็จะทำการ ride เป็นเมตาทอนครับผม skill ของเมตาทอน counter blast สอง call การ์ดจาก damage zone ของเราหนึ่งใบ อ่า ผมจะเลือก call เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่เฟเดอร์พาเลทครับผม
Okay.
จากนั้น skill ของเมตาทอนนำการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบกลับไปใต้กอง ผมเลือกเป็น heal trigger จากนั้นทำการยิง damage ตัวเอง อ่าเป็นไม่มี trigger ครับผม อ่า จากนั้นเราใช้ skill ของ ตัวเซราคีเอลต่อเลย jump ride อ่า เอา top deck แปะคว่ำ จากนั้น อ่า ได้สอง gift ได้หนึ่ง gift force อ่า เมื่อกี้ผมลืม gift ผมก็จะโยนให้ตัวนี้ไปเลย Feather Palace โอเคครับผม ทีนี้แถวหน้าทั้งหมดของเราจะพลังเพิ่มขึ้น สามพัน จากนั้นเราก็ทำการโจมตีไปเลยครับ อ่า หนึ่งเช็ค อ่า คลีพลัง ถ้าคู่แข่งมี Perfect Guard หรือใช้ Perfect Guard กับเราเนี่ย เราก็โยนให้ Feather Palace ไปเลย สอง อ่า ไม่มี ทีนี้เราก็จะทำการ ตีตอดมือเขาไปครับผม อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บวกอีกสามพันสองหมื่นจะกันไม่กันก็เรื่องของเขา จากนั้นถึงทีเด็ดของเราครับผม ให้ Feather Parade โจมตี skill Feather Parade soul blast การ์ดเกรดสามสองใบ Power เพิ่มขึ้น สองหมื่น หนึ่ง Critical แล้วก็ต้องคว่ำการ์ดใน damage zone ของเราทั้งหมด แต่ถ้าไม่มีให้คว่ำก็ ฟรีครับผม Feather Parade จะจะได้พลังจาก gift เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ารวมพลังพื้นฐาน เวลา boost ก็สองหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นห้าพัน
สองคริติคอลห้ามเซนติเนล
ถ้าเขากันไม่อยู่เขาก็แพ้ทันทีด้วยท่านี้ก็ผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ deck profile ของเราในครั้งนี้ โดยตัวข้อดีของ สายเอลโกดิเอลเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่าง ก็คือ หนึ่งเลย เราเนี่ยจะ ตีที่ power พลังสูงๆได้ ข้อ สอง คือเราสามารถเลือก ทำลายบอร์ดฝั่งตรงข้ามได้โดยการส่งการ์ดเหล่านั้นเนี่ยไปที่ damage zone ก็แล้วก็ข้อเสียที่ตามมาก็คือ มันจะกลับกลายว่าเราได้คืนค่า cost ให้กับคู่แข่งไว้ใช้ในเล่นใน turn เขา อ่า อย่างเช่น เสียเปรียบหนักๆเลยเนี่ย ก็จะไปเป็น clan ของ Dimension Police Pale Moon ก็ จะทำให้เขามี damage เล่นในใน turn ต่อไป ก็เหมือนกับเป็นการยื่นหมูยื่นแมวกันนะครับฝั่งตรงข้ามได้ค่า cost คืน ส่วนเราก็ขอ rear guard ของคุณ แล้วก็ แรงใส่หน้าสักทีหนึ่งครับผมสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว คลิปหน้าจะเป็น deck profile แบบไหน clan อะไร อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป
ลึกซึ้งจริง ๆ